กราบสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พระองค์นี้เป็นพระผมเองนะครับ วันนี้ก็นำมาเพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับแฟนพระเครื่องนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเก็บสะสมนะครับ บูชาในราคาที่ไม่แพงนะครับ วันนี้ผมนำพระที่ถือว่าเป็นเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ที่ผมชอบนะเนื้ออย่างเงี้ยนะครับผมมีหลายองค์นะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าผมจะเก็บสะสมเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ มันดูง่ายนะครับ แล้วก็ทำเกได้ยาก นะ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เห็นไหมฐานสามชั้น มีเส้นชายจีวรนะครับ และเกศจรดซุ้ม นะครับ ถ้าเพื่อนเจอเนื้อหาอย่างเงี้ย ก็คือใช้สัดส่วนของปูนสุกนะครับ ผสมน้ำว่าน ผสมตังงิ้ว ผสมมวลสารนะครับ คือดูง่ายนะครับ ผมพนันได้เลยนะครับว่า ให้ให้พวกโรงงานทำพระเก๊ผสมเนื้อให้ตายก็ไม่ได้อย่างนี้ คุณผสมยังไงก็ไม่ได้ออกมาลักษณะนี้นะครับ เนี่ยคือพระที่เก่านะครับ พระที่เนื้อเกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆดูเนื้อปูน เห็นไหม ดูแคลไซต์ในปูนสุกเนี่ยงอกเพียบเลย เห็นไหม พระที่ผสมปูนสุกเนี่ยนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นความเหี่ยว ความแห้ง เห็นไหมหดแห้งเป็นจ้ำๆนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นลักษณะกายภาพเลย เนี่ยพระที่แก่ปูนสุกนะครับ แคลไซต์ในปูนสุกนี้งอกเยอะมาก เห็นไหมอย่างเงี้ยถือว่าดูง่ายนะครับ มันจะแตกต่างกับพระที่ เป็นโซนพระเก๊นะครับ ที่เป็นพระปั๊มพระ อัดอะไรต่างๆนะครับ มันจะทำได้ยากมากนะครับ ที่จะทำมาออกในเนื้อออกลักษณะอย่างเงี้ย และพวกที่บอกว่าเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ เก๊เนี่ยผมกล้าพนันเลยนะว่ามึงผสมไม่ได้เนี่ยมึงอบออกมาได้นะครับมึงทำเก๊ออกมาได้นะครับ อ่าทำให้เกิดลักษณะทางกายภาพแบบนี้นะครับ ไม่มีโรงงานไหนทำได้นะครับ เนี่ยคือต้องปล่อยให้เก่าตามสภาพและสัดส่วนของปูนนะครับ สัดส่วนของเนื้อหาที่ผสมลงไปนะครับ จึงจะทำให้เกิดลักษณะทางกายภาพเหล่านี้นะครับ นะ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เราดูง่ายดูการหดตัวของเนื้อปูน เห็นไหมเราจะเห็นเลยว่าหดยุบตัวหดตัวนะครับ กลุ่มแคลไซต์ในปูนสุกเหล่านี้ไม่สามารถจะล้างออกนะครับ อยู่ในเนื้อท่านขัดยังไงก็ทำให้เนื้อสึกเปล่าๆนะครับ นะนี่ขึ้นมาเยอะ เห็นไหม นะครับ งอกขึ้นมาเยอะ ขึ้นมาปกคลุมเยอะ เห็นไหม ดูดิครับ อย่างเงี้ยก็ดูง่ายนะครับ หดตัวเห็นไหมเหี่ยวย่น รายละเอียดชัดเจนนะครับ นะ นี่คือพระแท้ดูง่ายเลย นะครับ ถ้าใครเจออย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่า ท่านจับได้เลยนะครับ แล้วก็แท้ทุกองค์ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พระที่สร้างในยุคนี้นะครับก็มีเกศบัวตูมนะครับก็มีนะที่ผมมีเนื้อคล้ายกันนะครับเกศบัวตูมผมก็มีนะครับด้านหลังจะเป็นลายกลับมาร่องรอยการกดของแผ่นไม้นะครับ นะองค์นี้ถ้าใครอยากจะเก็บสะสมนะครับองค์นี้ผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแบ่งปันในราคาที่จับต้องได้นะครับแบ่งปันในราคาที่จับต้องได้นะครับ นะ ก็คือนำพระสวยพระแท้นะครับองค์นี้ของพระผมเองนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าใครอยากเก็บสะสมนะครับก็ทักมาได้ที่ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับหรือจะทักมาที่ช่องทาง Line ก็ได้นะครับ เราจะดูลักษณะเนื้อหาเนี่ยนะครับเวลาเพื่อนเจอแล้วก็ส่องนะครับ เพื่อนๆดูสี เห็นไหมดูสีน้ำว่าน นะครับ พระองค์นี้ลงรักด้วยนะครับลงรัก นะเพื่อนๆดูสีน้ำว่านเห็นไหม ขึ้นมาแล้วก็มีปูนงอกอยู่ข้างในเป็นไข เห็นไหมเพื่อนๆดูสิ เนี่ยคือพระที่ใช้ปูนเผาเยอะ ดูลักษณะการเกิด นะครับอบไม่ตายก็ไม่ได้นะครับไอ้พระกลุ่มพระเก๊เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมบอกได้เลยว่าหมดสิทธิ์นะครับ จะทำให้เกิดลักษณะทางกายภาพเนี่ยเหมือนพระที่ผสมปูนเผาลงไปเยอะเนี่ย ทำไม่ได้นะครับท่านใดมีอย่างนี้ท่านอย่าไปเชื่อใครนะครับว่าเป็นของเก๊นะครับ นี่แหละคือกลุ่มพระแท้ที่ดูง่ายที่สุดแล้ว เห็นไหม เนี่ยปูนสุกเยอะนะครับแคลไซต์ในปูนสุกนี่งอกเพียบเลย นะเจออย่างนี้รับรองนะครับท่านอาราธนานิมนต์ขึ้นคอได้เลยไม่ว่าแม่พิมพ์ไหนนะครับ เจดีย์ฐานแซมเส้นได้นะครับเกศบัวตูมนะ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะ เพราะว่าพระเนี่ยเขาไม่ได้สร้างอยู่แค่ พิมพ์นี้พิมพ์เดียวหรอกนะครับลักษณะเนื้อเนี่ย ผมเคยเจอหลายๆแม่พิมพ์นะครับ ในพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์เจดีย์นะครับที่มีสร้างลักษณะเนื้อหาอย่างนี้นะครับ เนี่ยในกลุ่มพระวัดระฆังนี่มีเนื้อพระที่หลากหลายนะครับหลากหลาย เห็นไหมเนี่ยดูง่ายเลยพอเราขยายขึ้นมา ดูความแห้งเห็นไหม ถ้าเราดูไปถึงเนื้อเราจะเห็นปูนดิบเล็กๆนะครับงอกซับซ้อนอยู่ด้วย นะครับนี่คือลักษณะการงอกของกลุ่มปูน เห็นไหมเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ย เห็นไหมขยายขึ้นมาสุดเนี่ย นะครับ ใครจะมาทำเลียนแบบได้ ผมถามหน่อย นะเนี่ยใครจะมาแต่งเก๊ได้ นะครับ อธิบายวิธีทำเก๊ไหมหน่อย นะถ้าใครบอกว่า พระอย่างนี้เนื้อไม่ถึงเนี่ย นะครับท่านอธิบายหน่อยนะฮะ ปั้นเนื้อปูนอบผิวแต่งผิวนะครับ แล้วจะออกมาลักษณะกายภาพแบบนี้ไหมเป็นไปไม่ได้นะครับผมยังไม่เคยเจอเลยนะส่วนใหญ่แล้วเจออย่างนี้แท้ทุกองค์นะครับแท้ทุกองค์นะฮะ เนี่ยมวลสารก็เยอะนะครับเพื่อนมวลสารเนี่ยนะ มวลสารเนี่ยดูอย่างเงี้ยเราก็ดูนะครับเห็นไหมก็เห็นเป็นมวลสารนะครับที่ไม่ใช่เนื้อปูน ส่วนที่จะขยายเห็นนะครับชัดเจนนะครับมันต้องกล้องกำลังขยายดีๆนะจึงจะเห็น เม็ดมวลสารที่เป็นลักษณะขยายขึ้นมาชัดๆนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับมวลสารเนี่ยนะครับ เราดูเป็นองค์ประกอบแค่องค์ประกอบรอง <coughs> นะครับ องค์ประกอบหลักเนี่ยนะครับเราต้องดูที่เนื้อพระนะ ส่วนพุทธศิลป์นั้นนะครับ ก็ดูพุทธศิลป์เนี่ยนะครับเห็นไหมก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ฐานสามชั้นเห็นไหมเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเลยนะ พิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะตื้นนะครับไม่ลึกนะครับแกะไม่ลึกเท่าไหร่เป็นคล้ายๆนูนต่ำนะ เห็นไหมดูซอกแขน เนี่ยเป็นนูนต่ำนะครับ ดูเนื้อเนื้ออย่างเงี้ยผมชอบมากนะครับดูง่ายเลย เจออย่างนี้เก็บได้ทุกองค์นะครับเก็บได้ทุกพิมพ์ แล้วมาดูด้านหลัง เนี่ยนะครับด้านหลังเราจะเห็นรักชัดเจนเลยเนี่ยพระลงรักนะครับเพื่อนๆดูเนี่ยไหมรักที่เหลืออยู่ นะเห็นไหม เนี่ยพระลงรักนะครับ เนี่ยสีออกดำๆนี่คือสีรักนะครับที่ซึมลงไปอยู่ในเนื้อ เห็นไหมพระใช้ปูนสุกเยอะ เนี่ยดูความแห้งดูลักษณะกายภาพการหดตัวสิครับเห็นไหมหดเป็นก้อนๆเลย เนี่ยนะครับ ดูง่ายนะครับท่านเจออย่างนี้ท่านฟ้าได้เลยนะครับไม่พลาดนะครับไม่ว่าเป็นพิมพ์ไหนก็แล้วแต่ เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อวัดระฆังเลยนะครับ เนี่ยกลุ่มแคลไซต์เนี่ยปูนสุกเห็นไหมงอกเยอะมากนะครับ ขึ้นมาเป็นปุยเลย เพราะว่าพระนี่ค่อนข้างที่จะแก่ปูนเผา เนื้อค่อนข้างจะหนึกนุ่มนะครับเนื้อพระเนี่ยนะ ไม่ค่อยแกร่งเหมือนปูนดิบ เนี่ย ผมมาผมเช่ามานะครับก็เป็นสภาพนี้ผมว่าพระองค์นี้นะครับน่าจะล้างมานะครับผ่านสภาพการล้างมาแน่นอน <coughs> แต่จะล้างมานานมากน้อยแค่ไหนนะครับมาอยู่ที่ผมนี่ก็สี่ปีแล้ว นะครับพระองค์นี้มาอยู่ที่ผมสี่ปีแล้ว นะ เห็นไหมเนี่ยเราเห็นรักนะครับว่าพระนี่ลงรักแน่นอนเห็นไหมในก้อนรักที่เหลืออยู่บ้าง นะครับ ที่เหลือก็ลอกล่อน นะตามสภาพ เพราะว่าพระแท้เนี่ยนะ ไม่ใช่ว่า แค่ยี่สิบสามสิบปีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบปีนี่ยาวนานนะครับเพื่อนนะอยู่ในยุคโบราณ นะครับ อยู่ในยุค กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับ รัชกาลที่สามที่สี่นะ พระเนี่ยในยุคสมเด็จโตเนี่ยนะครับ ยุคปลายเนี่ยนะครับก็มาในยุครัชกาลที่ห้าก็มีการสร้างกันเยอะเหมือนกันนะครับตระกูลพระวังนาค เนี่ยเพื่อนดูสิครับดูความแห้งดูระดับเนื้อดูระดับพื้นผิว เห็นไหม ยุบย่นย่อเหี่ยวย่นหดแห้งเห็นไหม นะครับ ใครจะมาทำเกได้ เนี่ยนะครับผมต่อให้สิบโรงงานสิบดาวยี่สิบดาวนะครับ มึงทำได้เฉพาะตำหนิกับพิมพ์แค่นั้นแหละ นะครับ แต่จะทำเนื้อแท้เนี่ยทำไม่ได้นะครับทำได้ยาก นะเนี่ยก็อย่าองค์นี้ถือว่าดูง่ายเลยนะครับถ้าท่านเจอเนื้ออย่างนี้นะครับ ท่านมั่นใจได้ ว่าแท้แน่นอนนะครับพระ เห็นไหมเห็นเม็ดปูนเล็กๆไหมครับ นะครับลักษณะกายภาพการงอกของกลุ่มปูนดิบนะครับในพระทุกองค์ต้องมีนะครับ ทุกองค์ต้องมี แต่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะมองไม่ออกนะครับแยกไม่ออกนะครับ อ่าองค์นี้ด้านหลังนี้มีร่องรอยการกดเห็นไหมฮะ เนี่ยวัดระฆังบางองค์นี่ร่องลึกกว่านี้นะครับเห็นไหมหลังกาบหมากนะครับหลังลายไม้นั่นเองนะครับร่องรอยการใช้ไม้กดนะครับกดพระลงในแม่พิมพ์ นะเพื่อที่จะให้พระนี่ลงไปเต็มพิมพ์นะครับ อ่าเขาก็ใช้อุปกรณ์ในการกดก็คือไม้นะครับแผ่นไม้เรียบแผ่นไม้มีลายนะครับองค์นี้มีลายเราก็จะเห็นเห็นไหมร่องรอยลายไม้นะครับเหมือนหลังกาบหมากก็เหมือนกับกลุ่มพระวัดสะตือเห็นไหม หลังลายไม้นะครับ นั่นคือ กลุ่มช่างที่ก็ทำก็ใช้ไม้ที่มีมีร่องเนี่ยมีลายนะครับกดทับลงไปองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยเจอสภาพนี้นะครับ ไม่ว่าพิมพ์ไหนนะท่านฟ้าได้เลยนะครับผมขอแนะนำเลยนะ และไม่ใช่จะหาเจอได้ง่ายนะครับเพื่อนนะพระลักษณะเนื้อหาแบบนี้ นะครับ เดินส่องตามแผงพระเนี่ยน้อยมากที่จะพบเจอนะครับ จะไปเจอในพระยุคปลายหรือกลุ่มพระวังหน้าเนี่ยเยอะนะครับ เนี่ยเพราะว่าเนื้อพระแบบนี้สร้างในกลุ่มเนื้อพระวัดระฆังนะครับ วังหน้านี่จะแก่ไปทางปูนดิบนะครับหรือพระยุคปลายนะครับก็จะใช้สัดส่วนของปูนดิบเยอะ หรือสัดส่วนปูนดิบกับปูนสุกผสมกันนะครับ เห็นไหมดูสิครับ เนื้อจัดมากนะครับองค์นี้เนื้อจัดดูสิ เห็นไหม แถวซ้ายในปูนสุกเพียบเลย ใครอยากจะเก็บสะสมนะครับ องค์นี้นะครับผมขอแนะนำเลยนะครับ นะขึ้นคอนี่ไม่ต้องอายใครเลยนะครับ ผมก็แบ่งปันในราคาที่จับต้องได้นะครับ ขอกำไร ห้าพัน นะค่าเก็บนะครับเปิดไว้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นะ ขอค่าเก็บรักษานะครับ ท่านใดจะเอาไป บูชาต่อนะครับผมก็เปิดให้ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถือว่าแบ่งปันในราคาที่จับต้องได้แล้วก็พระนี่แท้สวยงามนะครับไม่บิ่นไม่หักนะไม่ซ่อมอะไรเลยตามสภาพนะครับนี่คือเก่าตามสภาพสวยงามนะครับ พระนี่สมผสมปูนเผาเยอะนะเราก็เห็นแคลไซต์ในปูนสุกนี่ขึ้นเพียบเลย นะครับนี่คือพระแท้ดูง่ายนะครับ อย่างเงี้ยไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะครับเพื่อนทำเก๊ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและใครอยากจะเก็บสะสมนะครับองค์นี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ